สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เฒ่าแม่กำลังแกะกล่อง ในไสแม่
ตัวถุงตัวเต็ม เสร็จหนัก ฮะ
ย้อนแสง
มันย้อนแสง โตเห็ดโปะนะ เจ้าว่าโตใดเกาะ
โตที่เฮาเขียนอันปากกาเคมีใส่นะแม่ โตธงสีขาวน่ะ
มันเห็ดโปะมันมีรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่
ไม่ใช่ล่ะ
เห็ดโปะโตรุ่นเก่านะมันดอก
รุ่นเก่านะมันดอกใหญ่ ดอกใหญ่ดอกจูม
สีขาวนี่บ่
เออ ตัวในมือเจ้าไหน มันเขียนไว้นะ
ไม่ใช่แล้ว เห็นอยู่บ่
แม่นบ่ตัวนี้นะ
เอาตัวเลือกใส่ค่ะ
ตัวเลือกก็เอาแล้ว
เอาโตทางนอกนั่น เอาโตทางนอกนั่น เพราะว่าโต
แดงนี่บ่
เออ เพราะว่าธงสีขาวน่ะมันดอกใหญ่ดอกจูมเด้แม่
เออ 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 เออ
ดอกกระเจียวกับปั่นเขาอยู่หั่นแหละ มันมีห้ามัด
จิหล่อนั่นสองถุงใหญ่น่ะของเจ้า นอกนั้นก็แล้วแต่เจ้าสิแบ่งให้ผู้ใด
มีสามคนเฮ้ย เขาเบคำตา เบสู้กับเบอุลา พูนมันขี่รถไฟฟ้าได้ไป
เอาคือมืดแท้
กะปูซะได้ ได้มื้อนี้กะปูหวาน บ่ได้กะปูหวาน
<laughs>
บ่ เออ ปลาก็บ่ได้
มีได้ก็กินหอยแครงกับนั่นแหละ ซื้อหอยแครงเขาโลหนึ่ง
อย่าติงกว่า
กินหอยแครง
ไม่ได้ซื้อเขาซ้ำผักกะหาผักเองเด้อ
กูก็บ่ได้เลาะเพียงอัน ไปฮอดแล้วก็พามาแหละ
ดอกกระเจียวมันไม่ได้ยุบบ่
มันบ่ได้เหี่ยวบ่แม่ดอกกระเจียว
จักพอมาไขเบิ่ง
สิได้ยินแต่เสียงตัดหญ้าเลย
บ่ได้ยุบ อันนี้
เออ และ
ก้านยาวนะ
กระเจียวเขาปูเนาะ มันก็ยาวเลย
เออ
แบ่งกันพอได้กินป่นอันจิหล่อ
เออ เออ
กินกับป่นจิหล่อ หมากแตงก็แล้วแต่เจ้า เจ้าสิให้ไผแน่ก็ให้ ก็เก็บไว้กินเจ้าของนำ
<laughs> บ่ให้เพ้อไว้ตำ
มันน้อย มันไม่หลาย
มันน้อยก็บ่หลายก็บ่แบ่ง
มีแต่จิหล่อกับเห็ดโปกับดอกกระเจียวละปันโลด เห็ดโปอยู่แต่พี้ก็ย่างวัดเมย รอบหน้าจั่งละเมยอีก
อีพ่อไปยามมันได้หยังได้แม่
หัวแก่งหัวไปจะเป็นอันอื่น เพราะหนทาง ทางยากก็ยากกะด้อ
4 โมงละฮอด
มาฮอดก็พอดีลงรถก็พอดีโทรหามึงนี่ เอาซะแล้วเท่านี้นะลูกเด้อ
เออ อยู่ดีมีแฮง
อยู่แฮงหมดทั้งสอง
โดย เว้ย สบายดีพี่น้อง เฒ่าแม่ได้รับของแล้วเนาะ
เพราะว่าสิถ่ายก็บ่ได้ถ่ายซ้ำ เพราะว่าอีแม่เราเข้าอันนั้นมันมาบ่ทัน บ่เห็น
เฒ่าแม่ได้รับของแล้วพี่น้อง เพิ่น เฮาก็ฮอดเฮือน
บ่ได้เล็ก ได้เล็กน้อยๆ เงินเดือนก็ได้ให้เพิ่น 700,000 สองคนที่เพิ่นใช้
สองคนจะ 700,000 พัน
พันหนึ่ง 670,000 ก็เติมไป 30 มันเป็น 700,000
พันปลาย ให้พ่อให้แม่พันปลายพี่น้อง
เงินพอได้ เฮาก็บ่ได้ลอยหลอ
พอได้ใช้ เพราะว่า
พอได้ใช้แล้ว
บ่ได้ให้พ่อให้แม่มานี่
2-3 เดือนเลย
โอ้
สี่บ่ โมงแต่เฮาลง
ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดเฮือน ตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่เดือน 5
เออ ตั้งแต่ไปงานทาสเดือน 2 พู้น
แม่นแล้วเนาะ ตั้งแต่พู้น ตั้งแต่เฮาเมือบ้านแล้วก็บ่ได้โอนให้พ่อตาแม่เลยพี่น้อง บ่ได้ให้เพิ่นใช้เลย เฮาก็สิให้เดือนนี้ เงินเดือนก็บ่หลวงบ่หลายดอกพี่น้อง แต่ว่าแบ่งเนาะ แบ่งให้พ่อให้แม่ แล้วก็แบ่งให้ทีมงานนำเนาะทุกคน แบ่งให้ละตุ้ย แต่ว่าเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิให้ซุเพิ่นมาเอาเป็ดพี่น้อง ก็คือเป็ดที่อ้ายหวานซื้อ ซุเพิ่นว่าสิเอาตั้งแต่วานนี่แหละ บัดค่ำบัดบ่พากันมาเนาะพี่น้อง
มื้อนี้ก็ยังบ่มาอีนี่
มื้อนี้ก็ยังบ่เห็นมาอยู่
เออ สิมาเอาแล้วมาเอาเด้อ เออ
คันไผบ่มามื้อนี้สิขอสละสิทธิ์แม่นบ่ เออ สิมาละมาเด้อ อาร์ตี้ ตุ้ยๆ สิมาขี้ตั๋วข่อยตั้งแต่วานนี่ ไป เดี๋ยวถ่าซุเพิ่นมาซะก่อนนะพี่น้องเนาะ พี่น้องมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอ้ มาแล้ว สองผัวเมียหาอยู่หากิน หมานบ่มื้อนี้ ได้จักร้อย โอ้ อันนี้บ่งามนะ
โอ้ บักโบบักแตะ ก่อซ้ำแขน ฉันมาฮอดบ่นั่น
พู้น เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่พู้นอยู่
จ้า
เจสีมารับเป็ดจ้า ข้าวนั่น ปีหน้าน่ะน้องสิขนขี้ดินขึ้นมาถมนี่ เบิ่งแน่นี่ ขนดินในหนองน่ะขึ้นมาถม เอื้อยเห็นบ่นี่ มันเป็นเวิ้งอยู่นี่ เออ
โอ้ย ปลาน่ะบ่อยู่ เอาลงจักถุงนี่
12
ปลาหยังแม่
สารพัดปลา
12 ถุงมันสิบ่ตีหัวกันพอแห้งหรือบ่ มาฮอดแต่เฮิงเลย
ฮอดเถิงเติบแล้ว ถ้าแม่ก็ฮอดแล้ว แล้วก็แกะของ แกะของแล้วก็เลยว่า เออ ถ้าสิเพิ่นมาเอาเป็ด เอ้า ก็ฝากของมาให้เฒ่าแม่เฮ้ย
เอาฝากของมาให้เฒ่าแม่ เพิ่นแกะของ
ก็แกะในกล่องน่ะเด้ แยกให้ญาติพี่น้องเพิ่น
อ๋อ เอาไผเป็นคนแกะ
เฒ่าแม่
แล้วถ่ายรูปมา
บ่ โทรวิดีโอคอลมา
ทางใจ จักโตก็เป็ดนะ
พุ้นละโต
โอ้ย ยังเป็ดคือเป็ดขานี่ ดำขี้ลิขละ
ก็เป็ดขาเอื้อย อุกอั่งยังว่า อย่าไปหาซื้อของเขาเจ้ามาเลี้ยง ของเจ้าของก็พอแฮง
บ่ มันคือละแอ่งแท้ มันคือแจ้แท้ เป็ดแจ้เนาะ มันบ่โอ บ่คือเจ้าเป็ดตกของเจ้านี่ยังว่าโอ
รูปเป็นรูป
เป็ดก็บ่ได้น้ำหนัก
ได้บ่ 2 โลตัวหนึ่ง
บ่ฮอด
โลปลาย
มีแต่เป็ด
โล 7 โล 8 เอาเขาคัดเลยเฮ้ย
เขาคัดมาเด้ เขาแยก
เขาก็ราคาหนึ่ง
ได้ผู้ละโต เทื่อว่าเอามาสู่ครอบครัวกิน
พูนถ้าเลี้ยงอรุณนะ 30 โต
ทางในผู้เอ้ย ไปส่องมึงดู
ของฉันน่ะไม่ได้ออกเลย
เอ้า
มันเน่าหมด มันอายฝนเข้าไปแล้วก็ไก่ไปกวนไก่นั่น เอาไปได้กับเขาไปอันนั้นกับคนต้อง
ไข่ 40 50 หน่วยก็ได้แต่ซ้ำนั้น
ถามนางตุ้ยตุ้ยกับอาร์ตี้ก็ยังอันซ่อมแปลงตั้งเก้าอี้อยู่
นี่เหรอ โอ้ย เป็นมันเขียว
งามได้ ข้าวมันงามโพดเลย
โอ้ย อย่าว่างามโพด คันงามมันต้องก่อจู้กันพุ้นเฮ้ย
ป๊าด ใจเป็น
เอา
อันนี้จะกระไดทิศบ่ทันฮอด
เฮาก็ 2-3 มื้อ
เลี้ยงใส่กันแล้วกับไก่
แม่น
ช่วงนี้ฉันไม่ได้ลำไรนำไก่นำเป็ดเลย มีแต่
โอ้ย นี่ก็ว่าบ่ลำไร ลำไรสุดก้อนหาตายจนเบิดไข่ไก่
ช่วงนี้ฉันลำไรแต่นำหมูหลาย
<laughs>
ฉันลำไรแต่นำหมู ฉันเลยไม่ได้ลำไรนำไก่เลย ผู้คอกนี่อีกนะจ๊ะ
แม่น
น้ำเหรอ เอา
ทั้งเป็ดทั้งไก่ผสมกัน
2 ทิศบ่ฮอดบ่ 2 ทิศเป็ด
อันนั้นจักโตเฮ้ย
ตัวนั้น 16
บ่แหละ เป็ดกับไก่
จักค่อยแยก
อันนี้ทิศเท่าไหร่
เป็ด 11 ไก่จักโตเฮ้ย
บ่ค่อยเอามาแต่ห้างพุ้น
เออ นั่นแหละไก่นะจักโต
แยกออกมา
13 นั่นนี่นะ
เป็ดนะ
มาเลย ก็มีก็ฮอดแต่ตะเวน
คือว่ามื้อปลูกได้ 11
ไข่แม่ไปยัง
13
ไปกวดแน่
13
รถคิวแรก
สอง
แต่มันคิวแรกก็มาฮอดเที่ยง
8 10 12 13 นะ
เป็ดทั้งเป็ดทั้งไก่พี่น้อง
ที่เพิ่นจะซื้อเป็ดข้อยตัวละ 20 บาท
ไผ
สามตัว 100 เด้อ
ในบ้านเขาเจ้าอยากมาซื้อตัวละ 20 บาท โอ้ย ข้อยคิดว่าก็ได้
อยากซื้อเท่าไหร่นะ
ตัวละ 20
เพิ่นเอา เพิ่นได้เป็ดขาวหลายเลย มีแต่เป็ดขาว
มีแต่เป็ดขาวได้ บัดนี้นะ สิเอาแต่เป็ดขาว
เพราะว่าเขาเจ้า
เหลือจักแม่เป็ดเพิ่น
เหลือสี่
เหลือสี่แม่
ไข่แล้วทำไมนั่น
โอ้ย ฉันบ่ฟ้าวดอก บ่เร่ง
ไก่
ยามผู้จัง
ไก่รุ่นนี้
ให้มันแห้ง
ไข่เองมันนะ
ไก่รุ่นนี้นี่สิประมาณเกี่ยวข้าว
มันได้กินห้ำ ได้กินอันนั้นเฮ้ยฉันกินแต่ข้าวเปลือก
กินอาหาร
งดๆ แงดอยู่นะ เบิ่งนี่ก่อนนะ
อ้าว
อากาศเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนไปนำ
ปะ จึงน่าจะไปหาจับเป็ดให้เพิ่น จับเลยเด้อ ไอ้หวัน
ขอบคุณเด้อ ไอ้หวันเด้อ นี่เด้อ นี่เด้อ ขอบคุณอ้าย
<laughs> เดี๋ยวถ่าตุ้ยๆ กับอาร์ตี้มาอีกเนาะพี่น้อง
มาเลี้ยงไว้สักก่อน
เออ มัน
ให้มันตุ้ยๆ บ่
อย่าคือเป็ดกาบเนาะ อย่าคือเป็ดกาบ ผสมเป็ดกาบมันนะ
มันเป็ดเวียด
เนาะ
เป็ดเอามาแต่เวียด
สบาย แม่เอ้ย แอมเอ้ย มาอยู่นำเอื้อยเด้อ
มันก็งามอยู่ แต่ว่ามัน
ไปชั่งน้ำหนักเบิ่งดูหะ กำลังสิเอาในผักให้สู่เพิ่นพี่น้อง ที่ FC เพิ่นส่งมาให้เนาะ เดี๋ยวจะเอาในผักให้ แมงมาลีขี้ลงเหล้า
แมงมาลีกับสีแดงกันนะ
อันนี้แหละแมงมาลี
ซุมเจ้ากันเนาะ เอิ้นจังว่า
เฮ้ย อีปูเราก็กินกับข้าวพุ้นเด้อ อันนี้นั่น
แต่มันหาจะกิน
จับลงมาให้ปู
มันอยู่แถวต้นกระดูกอึ่งนั่นแหละ
เอาออกเฮ้ย เจ้าอย่าให้มันกัดมันตายได้
มันสิเป็นแมง
เอาออกได้ ต้นอันนี้ตายได้
บ่น่า
เฮ้ย จะเป็นเพิ่นกินแต่ไงบวยบวยอยู่
โอ้ย จะเป็นย้อนแสง
เอ้า มันกบ
มันกบเจ็บได
จะเป็นย้อนแสง เอาเฮ้ย เอ็งสิเอานี่ให้ อ๋อ มันสิกัดข่อย อันนี้เป็น
อีหยัง
ในผัก
จะสิแนะนำวิธีการปลูกให้นำบ่
ในผักที่เอื้อยเพิ่น จักเอื้อยหรืออ้าย เอื้อยเด้เนาะ เออ เพิ่นส่งมาให้ก็เลยแบ่งให้เจสีเนาะ
เจสีบ่เคยปลูกผัก
ตุ่นเลย
ต้นอะไรนะ
เป็นคล้ายๆ กับ
อ๋อ ที่เฮากินแซ่บๆ นั่น
เออ อันนี้เป็นแบบเฮาหว่านแหละ มาใส่อันยำหรือว่าเฮาลกมากินได้เลยอันนี้ก็จะเป็นสลัด
อ๋อ อันเนี้ยอร่อย
สลัดที่เธอปลูกนั่น
เออ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ไม่รู้ ก็แซ่บอยู่ อันนี้ให้ลีโอ ลีโอมักผัด อันนี้ถั่ว
ผักแซ่บ
ถั่วลันเตา
บ่ ถั่วเป็นถั่วต้น แต่ว่าส่วนมากนะเขาจะเอามาผัด มีแต่ของนอก
เมือนี่ก็กินได้เลยบ่นี่
มีแต่ของนอกที่เพิ่นส่งมาให้
ส่วนอันนี้นะ
เมื่อแล้วเฮาแกะใส่ซ้ำแล้วมันสิเป็นรสบ่
ทานตะวันเนาะ แต่ว่าแซ่บได้
ว่าแล้วเอาขึ้นมา
แซ่บนี่นะ อันนี้นะ
ที่เขาไปย่ำบ่จ๊ะ
บ่ กินกับส้มตำก็แซ่บ
เออ กินกับหยังก็ได้
เฮาเคยซื้อมากินแซ่บ
อันนี้ก็น่าจะก้ำกึ่ง
อันเนี้ยของชอบนี่
เออ เจ้าเอามาปลูกโลดนี่นะเจ้า
เพราะว่าลีโอเพิ่นว่าเพิ่นสิปลูก ข้อยก็เลยให้นายพรานไปแล้ว
เออ
บอกเขาว่า
มันสิมาปลูกแข่งกัน
ลักนั่นบ่แม่น
หมูก็มีแล้ว
ลัก
เออ
ลักกันยังบ่มาเลย สิหาสั่งลักให้เขาสัก 10 ลักให้มันเป็นตัวยึดจังซี่นะ
ลักหยัง
เสา
เสาปูน
บ่
เสาไม้
ลักไม้นี่แหละ ให้มันเป็น
คันเจ้ามีเงินอยู่อื่นหยัง เขาเก่าบักริ้วกล่องก็คืนอยู่ มันขายเลย
แต่ก็
เงินน่ะมีไหม โอ้ย เหลื่อมตาเด้
เสาเก่ามันก็จักบาทเอง เขาเจ้าขาย
จักมันบ่ขายแพงดอก
40
มันก็
30 มงนี่แหละ
บาทเนาะ
ประมาณ 20
เพื่อกันเองนะ มันก็ขาย
เพราะว่าคันลักไม้นะ 50 บาท
มันก็บ่แม่นว่าดีปานใดหั้นเด้ แต่ว่ามันก็ยังใหม่เนาะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
แบ่งให้เพิ่นมาปลูกพี่น้อง
ถ้าแม่นางสองสาวนั้นมาก่อนทุกคนเลย
แม่นางสองสาว
พอได้ให้เพิ่นมาปลูก
โอ้ เพิ่นพากัน
ถ้าว่าพอได้แยง ขี้หมูก็หลายอยู่ เอาไปโฮดเอื้อย ตั้งน้ำมันน่ะไปโฮดโลด
โอ้ย ขี้มันน่ะ ฉันตักใส่ถังลงไปถอกใส่แต่ให้เขาคุมมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วก็ลงไป
เจ้าบ่ได้เห็นอ่างผักบ่
ในอ่างก็มีแต่น้ำ
คือบ่เอาน้ำขี้แกบไปเด้อซะโลด
ขี้แกบเอาในไสล่ะ
ถ่าสองนางมาพี่น้อง
ถ้าสองนางนั้นมาก่อนทุกคนเลย
แกบไม่มีนะจ๊ะ รอ
พี่น้อง มาและจ้า ดึงอีหยัง หญ้านี่ ว่าสิดึง ใบผักนอก
ต้มให้เป็ดกินเถอะ
ใส่แต่ว่าสิดึงให้มันเมื่อย ยังเครื่องตัดหญ้าฉันก็มี
สิดึง สิตัดเป็ดหญ้า กินกับแกงหน่อไม้คู่เทื่อกับเบิด
ทำไมว่าเด้อ
สบายดีค่ะพี่น้อง
เฮ้ย แต่ว่ามีสิหน่อยเนาะ ข้าวสิเนาะ โพดโพด
เอาไป ไปเบิ่ง จังน้อยจังจำเด้อ หยัง เอ้า เฮ้ย โตปลูก 2 ปี 3 ปีบ่เป็นหมาก
เด้นะ ออก
ปีเดียว
เด้นะ โตนั้นก็เป็นแหละ โตนี้ก็เป็นแหละ สองเครือแหละ โตนั้นกำลังสิเป็น กล้วยพันธุ์สีม่วง พันธุ์สีแหล่ ปานมันสุกนั้นเป็นสีชมพูได้ตอนนั้นนะ นะ
เออ สิได้คำ มันมีคำไม่ได้ดอกงัวแล้วสิโจ้
เอาอีกเด้ อ่ะ ก็สิทางกะทางได้ซ้ำขอยอยู่นี่ เนาะละตุ้ย
คู่มื้อนี้ทางใดก็ทางไว้ทางหน้าบ้าน มันจะไกลน้ำบนมันไหลเนาะ
เออ บ่ ตอนนี้ก็เอาไว้หดสวน
ก็ย่าดอกมันลงบ่ฮอดดอกเลย เบิ่งทางลงจีนจักโทรศัพท์
บ่ โอ้ย ยามฝนนี่เองก็เป่งลงพุ่นใด เป่งลงน้ำเมียวงพุ่นใด เองบ่ได้ให้มันลงนี่ใด
มันบ่ลงไปฮอดหลอกเลย เบิ่งน้ำหน้าทางเนาะ แต่ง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  เบิ่งสิชอดหินนั่นหินนี่
สองท่อน
เครือนั้นน่าจะอยู่ในประมาณ 10
แถวบ้านก็ใส่แต่ตอนไป
โทษนะเฮ้ย
อยู่บ้านน้อยแล้วมันเกินไว้
บางทีก็พอได้กินอยู่
พอได้กินอยู่ คันเป็ดบ่ออกมาแหบ
ไร่นาก็บ่ได้ปลูกเด้อเฮ้ย เป็น โอ้ อันนี้นะมันสิตาย เพราะอันนี้ได้ตัวมาปลูกใส่อันนี้นะ ของอันนี้นะมันขึ้นหลายโพด
ข่านี้ โอ้ เดี๋ยวมันแตกหน่อใหม่แล้วนั่นน่ะ
แตกหน่อใหม่แล้วบ่
เออ อันนี้หน่อเก่ามันบ่พังพาดว่าบ่มี
ข้าวตัวคืองามแท้เฮ้ย
บ่มีหม่องปลูก จักสิปลูกในไส
โอ้เนาะ ปั่นนี่แล้วจักสอบจักใด
อันนี้กล้วยหน่อละ 100 นะจ๊ะ
อันใด
เนี่ย เออ บาดมันเป็นหมากมันสีชมพูอุ้ยหุยนะ โอ้ย เด็กๆ เขาก็เห็นน่ะ ไปได้บินเห็นหน้าลายธง จนจ้อย
เงินก็ลงมาเท่าหน้ากับภาพพลาดเลย เจ้าของก็บ่อยู่ เออ
เจ้าของบ้านมาสำรวจเบิ่งพี่น้องเอ้ย โดนๆ มาพ้อเทื่อนึง
สำรวจเบิ่งความเสียหาย
เออ ความเสียหายว่า
อยู่เขากินอิหยังกูไปเบิดแล้ว
เบิดแล้วล่ะเฮ้ย บ่เหลือแล้ว
มันยังบ่อยาก ไปเลาะเบิ่งหาว่าได้แนวกิน
มันมีหยังให้กิน มันเป็นหมากเบิดแล้วบ่ หยัง
ไปสิการกินจะเนี่ย อย่าได้เสียเงิน อย่าได้หักเงินเอาเลยเนาะ
เก็บมาพอเท่าอันนั้นกะ
ไอ้
เงินได้บ่เท่านี้เท่านั้น
กูไปเล่นว่าเนี่ย ใส่ปูน ใส่ปูนอย่ารีบหดน้ำ
มันมีโพดปูนเฮ้ย มันตายแล้วนี่
เออ มันถือ มันลืมหดน้ำ
ต้นคูณเรียบร้อยแล้วบ่ เอ้า อันนี้บ่ดอกต้นกะเหล่า ต้นกะเหล่านะ
อันนี้แล้ว
อันนี้สีหยังคะ
อยู่ปูนสามต้น ข่อยเนี่ยเอามาปลูก ต้นนี้
ต้นกะเหล่า ซุข่อยว่า
ต้นที่อันข่อยอยากได้นะ
ข่อยว่าต้นกะเซา
เออ ต้นกะเซา
กะเซา
อันนี้คือต้นไม้แก่บ้านของ
โอ้ย กะแน่อันของที่ว่าข่อยอยากได้นั่นแล้ว
ไม้ล้านคองเขาว่านี่นะ
อันนี้บ่
เออ
ไม้ล้านคอง
ดอกมันสิออกสีชมพู
บ่ไปดอก ย่านอยากกินแตงเขาย่านได้เสียเงิน
ไปพอได้กิน กินพอเสียเงินซะบ่เฮ้ย อยากสั่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเนาะ มือสั่น โอ้ หมากหญ้าเด้อ หมากหญ้าเด้อ นี่เด้อ
เฮ้ย ได้แล้วเด้อเฮ้ย
ได้แล้ว เก็บเงินมาแล้วนำหลัง เออ
เดี๋ยวเขาคิดบัญชีนำหลังเฮ้ย
เออ
เป็นพยานว่าเขาเก็บให้
จ้า เขาเก็บให้เนาะ เฮาบ่ได้ว่าเฮาเลือกเอาเองได๋ เออ
อันนี้นะให้อาจชิมนี่เด้อนี่
เอา
นี่หมากนี่
อันใดไม่ใส่ให้กันซิมนะ
นี่
อ่ะกูเอาไว้ให้มันสุกกินตัวซะเฮ้อ
เขาปรับดินเบิดบักหลายเติบเลยเนาะเฮ้ย
โอ้ย
เพื่อมัน
โอ้ย แตงปักมือ
เพื่อมันสิเพียงผู้
บ่ ไว้ปล่อยปลากิน ลูกๆ ลูกหลานก็เชิญเขาเจ้าสิอยู่นำ
เอาซองมาอันนี้บ่เฮ้ย คนบักหลวงบักหลา
เอ้า ก็อยู่เฮือนก็มี ผมบักหลวงบักหลาก็กินซับเจ้าแล้วก็พอตั๊ว เฮ้อ น้องนั่นก็ขายตั๊ว
เฮ้ย เองยังยำเดี๋ยวนี้
เป็นหยัง กินได้ เก็บขายได้
นั่น ฟ้าวเอาแล้ว เขาว่าสิขายแล้ว
แนวนั้น
โอ้
ไปเก็บก่อนเด้อ
น่ะ
ของโตเฮ้ย
มึงมาอันนี้บ่
ให้เขาเอากับพุ่น ไปพี่น้อง เลาะแหละไปพุ่นละ
สิตัดอยู่ ลงมาแล้วก็ยามมัน เอา
บ่อยากกินก่อนจ้ะวะ
บ่
บ่คิดเลยอยากกินก่อน
อยากซีมได้บ่เฮ้ย
เป็นน่ะ จักโต เอาพูดละโต แล้วบ่ได้ให้ข้อยเบิ่งเลยเนาะ สองตัวจ้า
จ้า
รับสิ ขอบคุณไอ้หวันด้วย
จ้า ขอบคุณนะจ้า ขอบคุณหลายๆ ด้วยไอ้หวันเด้อ ที่ซื้อเป็ดให้เด้อ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อจ้า
จ้า เนาะพี่น้องจ้า
เดี๋ยวคลิปบ่าวเอื้อกันยาวพอสมควรแล้ว เดี๋ยวอำลาพาจากก่อนละกันนะพี่น้อง
จ้า
มื้อนี้นะเอาเป็ด เอาแตง
จ้า
แล้วก็หลายๆ อย่างนั่นแหละ ให้ทั้งเจซีนำ ทั้งเจตุ๋ยนำ
จ้า
สองผัวเมียนะให้เม็ดผักมาปลูกพร้อม
จ้า
จ้า พี่น้องไปแล้ว
โอเคจ้า ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้า